แหมมีนเอ้ย มึงทำแบบนี้มึงคิดว่าจะทำให้คนไทยเขาโกรธเหรอมีน เออ คนไทยน่ะเขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์พวกมึงหรอก ตราบใดที่ประเทศพวกมึงยังขอทานอยู่แบบนี้
មកម៉ែតម្លៃនៅនេះសប្ងៃមកកញ្ចប់មួយពាន់ប្រាំរយខ្មែរអញ្ចឹងអត់ជាងអាចទៀតអត់ជាងអាចទៀតនេះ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 មកមកប្រទេសថៃបងមកមកប្រទេសថៃទុកថៃយើងកុំប្រើវាវាអត់ប្រយោជន៍ទេវាវាជ្រាបពីយើងណាណែឲ្យសូត្រសូន
สบายดีหรือว่าสวัสดีเบิร์ดสุขุสุขคนวันนี้กับผมกีศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม ไอ้หนุ่มเหม็นเออ มันทำคอนเทนต์เอามาม่าพี่น้องไทย เอาสินค้าไทยมาเหยียบย่ำหวังว่าจะให้คนไทยโกรธโอ้โห ท่านผู้ชม มันคิดได้ยังไงวะ มันนึกว่าคนไทยนี่ต้องโกรธใช่ไหมไอ้เหม็นเออ ประเทศไทยน่ะเขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนพวกมึงหรอกเว้ย ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหมมึงเลยทำแบบนี้อ่ะเออ มึงนึกว่าคนไทยเขาจะสนเขาจะแคร์ no เขาไม่ได้สนเขาไม่ได้แคร์พวกมึงหรอก เพราะสินค้าเขามีมาตรฐานอยู่แล้ว เออ พวกมึงล่ะ ประเทศพวกมึงล่ะ มีอะไรบ้างที่ทำได้เหมือนเขาน่ะ ถ้าใกล้เคียงกับเขา อันนี้ค่อยน่าอิจฉาหน่อย แต่ถ้ามึงมีปัญญาแค่นี้ แค่ผลิตผงชูรสห่อเดียว มึงยังไม่มีปัญญาเลย เหตุไรพี่น้องไทยจะไปอิจฉาพวกมึงนะมีนเอ้ย เออ ถ้ากูเป็นมึงนะกูไม่กล้าทำมันกูอาย เพราะว่าเอาสินค้าเขามาเหยียบย่ำ สุดท้ายมึงก็แหลกของเขาอยู่ดีนั่นแหละ เออ กูไม่เชื่อหรอกว่าพวกมึงจะไม่แหลกนะ กูไม่เคยเห็นคนไทยเขาทำพฤติกรรมแบบนี้เลยนะ เห็นแต่เขมรแต่ละตัวแต่ละตัวทำพฤติกรรมแบบนี้ โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์เขมรนี่โอ้โหทำคอนเทนต์แบบนี้เยอะแยะไปหมดเลย ไม่เอาและสินค้าไทยจะแบนให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เออ ตอนนี้ร่วมแรงร่วมใจกันแล้ว จะไม่ใช้สินค้าไทยแล้ว เออ มึงนึกว่าคนไทยเขาจะสนจะแคร์หรอเขาไม่ได้แคร์หรอก อืมทำไม่ได้ ถ้าทำได้คนไทยเฮทั้งประเทศ ตอนนี้ประเทศไทยเขาอยู่ดีกินดีสบาย เพราะไม่มีเขมรในประเทศเขา กลับไปให้หมดยิ่งดีคนไทยเขายิ่งชอบ เขาไม่อยากให้เขมรอยู่ประเทศเขานะ เออ ถ้าเขมรคนไหนดูคลิปผมนะกลับให้หมดเลย คนไทยเขาไม่ต้อนรับโดยเฉพาะเขมรปากดีๆนี่กลับให้หมดเลย เพราะว่าผู้นำก็คุยไม่รู้เรื่อง ประชาชนก็คุยไม่รู้เรื่อง เออ เอะอะก็จะโทษแต่เขาอย่างเดียว ไม่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองเลยว่า เฮ้ย อันไหนถูก อันไหนผิด เห็นไหมพวกมึงทำแต่ละตัวน่ะ บางทีก็เอารูปผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเหยียบย่ำซ้ำเติม ประเทศไทยเขาทำแบบนี้ไหม ไม่มี เขาไม่เคยทำ มีแต่พวกมึงเนี่ยทำระยำแบบนี้อ่ะ เออ ทั่วโลกเขาไม่ทำกันหรอก เพราะเขามีความรู้ มีความสามารถ และเขาก็มีความเป็นคนมากกว่าพวกมึง แต่พวกมึงแต่ละตัวเนี่ย โอ้โห เขมรสุดยอดจริงๆเลย เออ คิดว่าทำแบบนี้แล้วตัวเองจะได้ดูดีสะใจ โอ้โห เห็นไหมท่านผู้ชมในคลิปนะ เออ ที่ผมเปิดต้นต้นคลิปนะ มันเฮเฮเฮกัน เห็นเพื่อนทำ เห็นเพื่อนเอามาม่าพี่น้องไทยมาเหยียบย่ำ เฮเฮตบมือ อือหือ มึงคิดได้ยังไงวะ คิดว่าตัวเองมีค่า มีเกียรติมีศักดิ์ศรีใช่ไหม ไม่เลย เออ ถ้าคนมีความรู้เขามองว่าชั้นต่ำมากๆเลยนะทำแบบนี้ เออ เอาสินค้าคนอื่นมาเหยียบย่ำแบบนี้ ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องแหลกก็แค่นี้แหละ ไม่ใช่ว่าเอามาทำแบบนี้ เออ ถ้าคนคนประเทศกูนะประเทศลาว ถ้ามีใครไปทำแบบนี้ กูด่ายับเลยนะ เออ ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องซื้อของเขาก็แค่นี้เนี่ย สินค้าของเขามีมาตรฐาน เพราะว่าสินค้าแต่ละชิ้นแต่ละอันกว่าเขาจะผลิตได้ มันก็ต้องใช้เวลา และมันก็ต้องใช้ความสามารถ ไม่ใช่ว่าสินค้าของใคร ใครอยากผลิตก็ผลิตได้ ขายได้ บางตลาดได้ มันก็ต้องมีมาตรฐาน มี ออ ยอด้วย มึงรู้ไหมไอ้หมีน เออ ถ้ามึงทำแบบนี้ มึงบอกว่ามึงชนะไทยแล้ว กูว่ามึงอย่าทำเลย ทุกวันนี้พี่น้องไทยก็ดูเขมรแย่ไปกันใหญ่แล้ว เออ เพราะไม่มีความรู้ ไม่มี ไม่มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าประชาชน คุยไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย สินค้าของประเทศใคร ใครก็รัก แต่ถ้าพวกมึงทำแบบนี้นะ พวกมึงไม่ให้เกียรติ ไม่ให้ศักดิ์ศรีเขาเลยนะ เออ เหมือนพวกมึงไม่สนไม่แคร์เขาเลย แต่พวกมึงก็ยังแดกสินค้าเขาอยู่ เออ ขอทานก็ยังหอบเข้ามาขอทานในประเทศเขาอยู่ ที่เขาดูถูกพวกมึงก็สมควรอยู่นะ ว่าประเทศขอทาน ไม่แปลกหรอก ผมก็ดูถูกเหมือนกันว่าประเทศเขมรขอทาน ถ้ายอมรับเฮ้ยประเทศเขมรจนจริงๆนะ ยอมรับ อืม อันนี้ไม่ยอมรับ แถมมาตอบโต้แบบคนโง่ๆอีก ใครเล่าจะให้เกียรติพวกมึง เออ ถ้าจนเขายิ่งซ้ำเติมไปกันใหญ่ ผมก็พร้อมจะซ้ำเติมนะ ถ้าคนจนคิดได้แค่นี้นะ ผมไม่สน ผมไม่แคร์ ผมก็เป็นคนจนเหมือนกัน ถ้าคนมีความรู้ความสามารถนะ เขาทำอะไรก็ต้องคิดก่อน แต่พวกคุณนี่ดูดิ เออ ยิ่งจนพฤติกรรมยิ่งน่าเกลียด ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ สำหรับคนจนนะ ถ้าคิดได้แค่นี้นะ นึกว่าจนจะอ่อนน้อมถ่อมตน แต่จนมาทำแบบนี้ ใครกันแล้วจะสงสาร ไม่มีหรอกครับ มีแต่เขาสมหน้าสมเพชมากกว่า ผมเห็นคลิปมันแล้วที่เพื่อนมันร้องเฮสะใจที่เพื่อนมันทำแบบนี้นะ โอ้โห มันช่างบ่งบอกจริงๆว่าพฤติกรรมเขมรนี่เลวระยำจริงๆท่านผู้ชม อืม คนไทยเขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์พวกมึงหรอก มึงอยากทำอะไรมันก็เรื่องของพวกมึง ทำให้ได้ก็แล้วกัน ถ้าทำได้คนไทยเฮทั้งประเทศไอ้สันขวาน ไปก่อนพี่น้องเนาะ ถ้ามีความคิดความเห็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปพี่น้อง วันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี
จะอยู่กับเขาเจ้าก็คงสิดี แต่ตัวอ้ายนี้ยังบ่คิดสิลืมอ้ายยังคงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เจ้าอยู่ทุกวัน อ้ายบ่ได้หวังให้เจ้านั้นกลับมา แค่อยากให้รู้ว่าว่าอ้ายยังคิดถึง